สรุปตัวนี้ราคาเท่าไหร่
สามพันหกเก้าสิบ
ใช่เหรอ ถูกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย สวัสดีครับ ผมต็อกกี้นะครับ อยู่กับ Sharper Review เหมือนเดิม วันนี้ผมมีคีย์บอร์ดโคตรเทพอีกหนึ่งตัวนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ กับเจ้าตัว Ducky MECHS Mini นั่นเอง โอเค นี่ก็เป็นสัมผัสแรกนะครับ ที่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ สัมผัสแรกเลยของเจ้าตัวนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยก็คลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ ของเจ้าตัว Ducky MECHS Mini ตัวนี้นะครับ เป็น สิบ key lower ไม่มี numpad ตรงนี้นะครับ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ผมบอกเลยว่าตัวนี้กระทัดรัดพกพาง่ายแล้วพิเศษเลยตรงนี้แข็งแรงจัดๆแน่นอน ทั้งตัว keycap นะครับ ทั้งตัววัสดุอุปกรณ์ในการทำขึ้นขึ้นมานะครับ ผมบอกเลยว่าเคาะไปเจ็บมือผมบอกเลยแข็งแรงกว่าคีย์บอร์ดทั่วไปแน่นอนนะครับ ส่วนด้านหลังหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีขาตั้งตัวนี้เป็นแบบ single step นะครับ แล้วบอกเลยว่าแข็งแรงจัดๆแน่นอน ดูผมดีดให้ฟังนะครับ ขาตั้งแบบ single step ดูเป็นไง แข็งแรงไหม เสียงเนี่ยอย่างแน่นเลยนะครับ ผมบอกเลย ตัวนี้เคาะไปเจ็บมือผมยังไงก็ย้ำคำนี้เหมือนเดิมนะเคาะไปเจ็บมือ ตกไม่พังแน่นอน <laughs> ตัวนี้นะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบหก กรัมนะครับ แล้วก็ส่วนการเชื่อมต่อเนี่ย ก็เชื่อมต่อตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นี่ครับ สายเนี่ยเขาแถมมาให้ในกล่องนั่นเอง แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยก็มีให้เลือกตั้งแต่ Blue Switch นะครับหรือตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่ผมได้มาเป็น Blue Switch นะครับ แล้วก็จะมี Brown Switch นะครับ Red Switch นะครับ แล้วก็ Silent Red แล้วก็ Speed Silver นั่นเองนะครับ เลือกได้ตามใจเลยนะครับ โอเค มาเทียบให้ดูกันชัดกับเจ้าตัว Ducky ตัวเก่ากับตัวใหม่กันนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวเก่าเนี่ยเดี๋ยวผมลองเทียบวัสดุในการทำให้คุณผู้ชมฟังนะครับ เนี่ยเคาะไปเนี่ยมันเป็นเสียงพลาสติกเลยนะครับ เนี่ยได้ยินไหม นี่ครับกับเจ้าตัว Ducky ตัวเก่านะครับส่วนตัวใหม่ตัวนี้นะครับมันแข็งแรงกว่าตัว Ducky รุ่นก่อนๆนะเพราะว่ามันทำมาจากอลูมิเนียม nano coat ผมบอกเลยว่าโคตรแข็งแรงแน่นอนเมื่อเทียบกับเจ้าตัว Ducky ของตัวเก่านะ ตัวนี้นะครับไอตัวนี้เป็นตัว full นะครับส่วนตัวนี้เป็น ten key lower นั่นเองนะครับวัสดุที่เขาทำมาเนี่ยตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมบิดอย่างนี้ให้ดูเลยนะครับโคตรแข็งนะคุณผู้ชม Mecha Mini ตัวนี้ผมบอกเลย ดูเป็นไง เสียงเนี่ย วัสดุของเขาเนี่ยแน่นกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัว keycap นี้ด้วยนะครับ แข็งแรงกว่าแน่นอนนะครับกับเจ้าตัว Ducky Mecha Mini ตัวนี้นั่นเอง โอเคตอนนี้ผมต่อเจ้าตัว Mecha Mini ตัวนี้กับคอมเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตดูนะครับไฟ อาร์ จี บี ของเขาเนี่ยโคตรสวยเลยนะครับวิธีการปรับไฟจะเป็นยังไงนี่เลยง่ายๆนะครับกดปุ่มฟังก์ชัน Alternate พร้อมกันตรงนี้ แล้วก็เลือกโหมดไฟนะครับกดที่ปุ่มตัว T ด้วยนะครับแต่ฟังก์ชัน Alternate เนี่ยกดค้างไว้นะครับเลือกฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะรูปแบบไฟส่วน แซด เอ็กซ์ ซี ตัวนี้เอาไว้ปรับ เร่งสีตัว Z เนี่ยคือเร่งสีสีแดงขึ้นมานะครับส่วนตัว X เนี่ยจะเร่งสีสีเขียวนะครับเดี๋ยวผมให้ดู อ่านี่ครับตัว X เนี่ยจะเร่งสีสีเขียวนะครับส่วนตัว C เนี่ยจะเร่งสีสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ นี่ฮะก็กดเร่งมาได้เลยเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ นี่ผมจะเร่งสีน้ำเงินขึ้นมานะครับผสมกันไปมันเหมือนเป็นโหมดผสมสีครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เล่นสนุกเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวไฟ อาร์ จี บี กับเจ้าตัว Ducky Mecha Mini ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าลูกเล่นเพียบไม่เบื่อแน่นอนนะครับเหมือนได้คีย์บอร์ดใหม่ตลอดเวลานั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะลองมาเปลี่ยน keycap ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับกับเจ้าตัว keycap ของ Ducky Mecha Mini ตัวนี้ที่เขาแถมมาในกล่องนะครับผมจะลองเปลี่ยนทั้งสี่ปุ่มนี้นะครับโอ้โหนี่ครับสี่ปุ่มนี้ผมบอกเลยตั้งแต่ผมจับเนี่ย keycap ตัวนี้เป็น พี บี ที Double Shot นี่ครับผมบอกเลยว่าความรู้สึกตอนกดเนี่ย หนักแน่นกว่า keycap ธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับผมจะเปลี่ยนทั้งหมดสี่ปุ่มก็คือบนล่างซ้ายขวานะครับ บนล่างซ้ายขวาของเจ้าตัว Ducky Mecha Mini ตัวนี้เนี่ย จะมาอยู่ตรง เจ เค แอล แล้วก็ตัว I นะ นี่ครับจะมาอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับนี่เลยนะครับโอ้โหแล้วดูไฟจากด้านในนะคุณผู้ชมครับ ไฟเนี่ยสวยเหลือเกินครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยน keycap สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนี่ครับผมเปลี่ยนเป็น keycap ตัวใหม่ที่เขาแถมมาให้ในกล่องแล้วนะครับกับเจ้าตัว พี บี ที Double Shot ตัวนี้นะครับผมบอกเลยตอนกดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะหนักหนักกว่า ความรู้สึกตอนกดเนี่ยรู้สึกมันจะหนักกว่า keycap ทั่วไปนะ นี่ครับ มันรู้สึกดีกว่านะครับก็ตัวนี้จะมีแถมมาให้ในกล่องด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีปุ่มปุ่ม Enter นะครับแล้วก็จะเป็น E อี เอส ซี นะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับมีแถมมาให้ในกล่องนะครับเพื่อนๆก็ชอบปุ่มไหนก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ ผมบอกเลยว่า คีย์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ กดมันแน่นอน โอเคนั่นคือรีวิวนะครับจากเจ้าตัว Ducky Mecha Mini ตัวนี้นะครับจากผมต็อกกี้นั่นเอง โดยรวมแล้วเนี่ยเจ้าตัวคีย์บอร์ด Mecha Mini ตัวนี้นะครับเต็ม สิบ เนี่ยผมให้ เก้าจุดเก้า เลยนะครับ อีกหนึ่งเนี่ยเผื่อไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปลองหวดยาวๆกับเจ้าตัว Mecha Mini ตัวนี้ก่อนนะครับ หาซื้อได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอน กับเจ้าวัสดุที่เขาให้มานะครับ ลูกเล่นไฟ อาร์ จี บี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายกับเจ้าตัว Ducky Mecha ตัวนี้นะครับ คุณภาพครับกล่องจริงๆ ผมบอกเลยต้องหาซื้อกันได้นะครับ ส่วนราคานะครับเปิดออกมาแล้ว สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หาซื้อทางออนไลน์ หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ แฟนเพจเลยนะครับเทอร์เทียม ไอ ที นั่นเอง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เทอร์เทียม ไอ ที นะครับ ประกัน หนึ่ง ปีเสียเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีไม่ต้องเคลมครับผมผมบอกเลยว่าพิเศษจะจัดเลยสำหรับร้านเทอร์เทียมไอทีส่วนวันนี้ผมขอตัวไปลุย Valorant กับเจ้า Ducky Mecha Mini ตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นรีวิวตัวไหนเนี่ยติดตามไว้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ